สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุงสมศรีชมที ก็จะ บรรยายธรรม นะ วันนี้ก็เรื่องหัวใจเศรษฐี ทุกคนอยากจะเป็นเศรษฐีทั้งนั้นนะ เมื่อวานซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็พลาดไปหลายคน ส่วนมาก 99% พลาดทั้งนั้นแหละ 1% ถูก แต่คอหวยทั้งหลายคอลอตเตอรี่ทั้งหลาย ก็เล่นกันนะเพื่อความอะไรอ่ะเพื่อมันชีวิตมีการตื่นเต้นอ่ะเอาถ้าถูกจริงๆก็ได้12 ล้านนะ2 ใบนี่นะไม่ใช่ของเล่นนะ แทง2 ตัว ถ้าถูก ก็ได้นะเนี่ยคือคอหวยจะอย่าเล่นมากนะอย่าเล่นมากอ่ะเล่นครั้งละ2 ใบวะ แทงหวยอย่าเกิน100นะแทงหวยก็ผิดกฎหมายแหละแต่ว่าหลบตำรวจหน่อยนะจริงๆตำรวจก็นั่นแหละตำรวจเจ้าดีบางทีเป็นเจ้ามือด้วยบางทีเป็นคนซื้อด้วย นะมันก็อยู่กันไปอย่างนี้ชีวิตสังคมไทยนะอะไรมากมายใช่ไหมนะ เอาวันนี้ก็วันที่10วันที่17นะวันที่17เดือน11 65 65เวลาที่ 4:30 เชิญรับชมรับฟังนั่นแหละครับบรรยายธรรมนะครับ หัวใจเศรษฐี4 ประการ นะทุกคนต้องการเป็นเศรษฐีนะไม่ต้องการเป็นยาจกนะต้องการ rich rich คือความร่ำรวยนะฮะ RICH rich คือความร่ำรวยแต่ความยากจนคือ poor P W R นะ poor ความยากจนไม่มีใครยากจนแต่มันก็ยากจนนะทำไงได้นะ ประการที่หนึ่งเราอยากเป็นเศรษฐีใช่ไหม เราต้อง อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร นะ เอาถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรจะเป็นเศรษฐีได้อย่างไรอ่ะใช่ไหม ถ้าไม่ถูกหวยไม่ถูกลอตเตอรี่นะ ต้องขยันทำมาหากินนะ แต่หากินต้องหากินถูกทางนะไม่ใช่ว่า ขายยาบ้านะไม่ใช่ว่าขายกัญชาขายยาบ้านะมันไม่เอานะขายอาวุธเถื่อนอย่างนี้ไม่เอานะ ขายยาอียาบายาเสพติดทั้งหลายไม่เอา พระพุทธเจ้าบอกว่าการค้าขายยาพิษมันมีหลายอย่างนะเช่นค้าขายบุหรี่อย่างเงี้ยค้าขายเหล้าอย่างเงี้ยนะค้าขายยาบ้าค้าขายกัญชาค้าขายฝิ่นค้าขายเฮโรอีน นะ ทำลายประชาชนทำลายมวลสัตว์โลกนะสัตว์โลกผู้โง่เขลานะ นั่นแหละเป็นยาพิษนะเป็นยาพิษค้าขายยาพิษผิดนะในหลักธรรมพุทธศาสนานะ ลุงก็พยายามเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า มาสอนนะมาสอนนะสอน ก็คือว่าสอนนะสอนนะเพราะเราต้องฟังธรรมะ ปกติเราฟังกับจากพระคุณเจ้าใช่ไหมทีนี้เมื่อเปิดอินเทอร์เน็ตเจอพระคุณเจ้าทุกคนเลื่อนหนีหมดไม่ฟังพระคุณเจ้า แต่ว่าลุงเนี่ยเป็นพระในคราบของฆราวาสนะคราบของฆราวาสฆราวาสทำได้ทุกอย่างนะ บรรยายธรรมก็ได้ร้องเพลงก็ได้นะเล่นลิเกก็ได้ตลกก็ได้ นะการเมืองก็ได้นะฆราวาส ทำได้มากกว่าพระนะแต่ว่าหากินเองนะฮะหากินเองนะมันก็ชีวิตสนุกสนานชีวิตอะไรมากมายนะในวันละ300-400ก็พอกินข้าวก็พอแล้วนะชีวิตดีกว่าตกงานดีก็ไม่มีเงินกินข้าว อาหารการอยู่กันจริงก็แพงนะ ก็ไม่แพงหรอกไข่ลูก5 บาท2 ลูก10 บาทเอามาทอดดินะ ใส่น้ำใส่พริกใส่น้ำปลาลงไปใส่ปลาร้าลงไปนะก็หุงข้าวหรือนึ่งข้าวนะ ก็อิ่มนะ20 10 บาทอิ่มได้นะเอาเชื่อลุงอ่ะต้มไข่ใช่ไหม2 ลูกนะ แล้วก็ใส่ กินข้าวมากๆ นะก็อิ่มไม่จำเป็นต้องไปซื้อทำไมต้อง45 46 47 40 80 100นะ อาหารบางอย่างเป็นร้อย เป็น200ก็ว่าไปแต่พวกเราอย่าไปกินถึงเลยถ้าไม่ถูกเลขนะ ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่นะอย่าไปกินเลยนะกินมันไข่2 ลูก10 บาทบ้างมาม่า8 บาทบ้างปลากระป๋อง10 15 16 บาทบ้างนะ เนี่ยก็ไม่ถึง20ก็อิ่มเป็นมื้อได้แล้วกินอะไรมากมายใช่ไหม หัวใจเศรษฐีนะต้องอุทานสัมปทานะขยันหมั่นเพียรทำมาหากินนะอย่าขี้เกียจอย่าขี้คลาน นะไม่ดี ประการที่สองอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ นะบางคนหาทรัพย์มาได้แล้วแดกเหล้าขาวหมดนะ บุหรี่แพงแต่ก็ซื้อดูดเขาเรียกว่า อมควันอ่ะสิงอมควันนะเผาปอดตัวเองไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะขาดอะไรเพราะขาดปัญญา นะเห็นพวกดูดก็ดูดเห็นพวกแดกเหล้าขาวก็แดก เห็นพวกดูดกัญชาก็ดูดนะ กัญชาลุง ก็คัดค้านนะให้เด็กติดกัญชามันดีเมื่อไหร่ใช่ไหมนะลุงไม่ดูดบุหรี่ไม่สูบ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบเหล้านะ พูดตลกไปว่าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบเหล้านะ ไม่ดูดกัญชานะเป็นคนทำมาหากินเป็นคนอุทานสัมปทาทำมาหากินนั่นนะ ถึงขั้นในการรักษาสมบัติรักษาสัมปทานะ หาเงินมาได้ต้องรักษาให้ดีนะเงินนะอย่าไปใช้อย่างฟุ่มเฟือยมันหายากนะ อย่าไปปล้นขโมยเขาไม่ดีติดคุกติดตารางเสียอนาคตนะ ประการที่สามกัลยาณมิตตากัลยาณมิตตาภาษาบาลีท่านกัลยาณมิตตาพูดเร็วหน่อยนะพูดช้าๆก็กัลยาณมิตตานะ ถึงพร้อมด้วยมิตรที่ดีมิตรดีงามคบมิตรเนี่ยคบคนดี ท่านบอกว่าอะไร คบคนชั่วพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลก็ได้ยินไหมสุภาษิตโบราณนะของพระพุทธเจ้าของพวกเรานะ คบเพื่อนที่ดีนะ ลุงเนี่ยเลือกคบเพื่อนที่ดีนะเพื่อนไม่ดีไม่คบนะ เพื่อนที่ดีไม่เข้าใกล้เพื่อนไม่ดีไม่เข้าใกล้นะเหม็นที่เหม็นนะ หนีให้ไกล ท่านบอกว่าหนีอะไรเนี่ยหนีคนพาลหนีให้ไกลหลายโยชน์เลยนะ ท่านบอกว่าในโลกนี้ถ้ามีเรากับมันสองคนน่ะมันคือคนไม่ดีเราเป็นคนดีใช่ไหมไม่อยู่คนเดียวดีกว่าพระพุทธเจ้าว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะ พระพุทธเจ้าจึงให้ภิกษุนี่อยู่ในป่าสงบจิตสงบใจสงบวาจานะ ให้เรียบร้อยเนี่ยนี่คือสมณะนะผู้สงบไงนะถ้าสมณะวุ่นวายไปขับรถชนคนตายหาไตโหงนั่นไม่ใช่สมณะแล้วนะไม่ใช่ ผู้สงบนะผู้วุ่นวายนะ คบต้องคบมิตรที่ดีนะเสียผู้มิตรเยอะนะ เด็กแว่นอ่ะเด็กนั่นตาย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 ซิ่งมอเตอร์ไซค์นะตุ้ม นะ รบกวนชาวบ้านก็ตีสองก็ยังแบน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 โอ้โหพวกเขาด่าชาวบ้านด่าชิบหายเลยนะคนด่าคนสาปคนแช่งไม่ดีนะต้องให้คนยกย่องคนสรรเสริญจึงจะดีใช่ไหมล่ะนะ นั่นนะนั่นแหละนะต้องอย่าไปตามเพื่อนนะเพื่อนไม่ดีอย่าไปคบนะอย่าไปคบนะ ประการสุดท้ายสมชีวิตา เป็นอยู่แบบหนึ่งไม่ขัดสนไม่ฟุ่มเฟือย คือสม่ำเสมอพอดีพองามนะสมชีวิตาเนี่ยเรามีชีวิตสม่ำเสมอนะ อย่างรู้นะตื่นตี 3:20ทุกวันนะนอน4 ทุ่มนะ นอนวันหนึ่งก็ ไม่ถึง5 ชั่วโมงอ่ะนะไม่ถึง5 ชั่วโมง นะกลางวันนอนที่ไหนแหละทำงานอ่ะหลับตายนายยังด่าเลยใช่ไหมนี่ก็อยู่ได้นะลุงก็อยู่ได้อายุ58 ปีแล้ว ยังมีโอกาส มาลง YouTube กับเขาบ้างนะถึงโทรศัพท์ไม่ดีเดี๋ยวลุงถูกลอตเตอรี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีๆหน่อยแจ๋วๆหน่อยนะ ยังใช้อย่างนี้ก็พอได้นะหน้าจอแตกแล้วแตกอีกนะ ราคาก็ 3,000 บาทเองเป็นเซ็นเข้ามานะก็เป็นอยู่แบบง่ายๆนะแบบสมชีวิตาสม่ำเสมอนะไม่ใช่ว่าวันหนึ่งตื่นเที่ยงวันหนึ่งตื่นตี 3วันหนึ่งตื่นตี วันหนึ่งตื่น6 โมงเย็นอย่างเงี้ยนะแต่ก็อาชีพบางอาชีพก็อย่างว่านะเขาต้องพักกลางวันนะตื่น ทำงานกลางคืนนะตื่นกลางวันนำกลางวันนะ พูดเหมือนลุงพูดเหมือนกับเมาเหล้าขาวไม่ได้เมาเหล้าขาวนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ คนจะพูดได้อย่างนี้ต้องร้องเพลงได้นะต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยนะร่างกายต้องฟิตเสียงต้องฟิตนะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เอาฝากธรรมะไว้4 ประการก็แล้วกันนะเอาทบทวนหน่อยนะว่าจะเศรษฐีอยากเป็นเศรษฐีไหมอยากเป็นเศรษฐีต้องหนึ่งอุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรสองอารักขสัมปทารักษาสมบัติสามสมาชีวิตามีเพื่อนที่ดีงามสี่ กัลยาณมิตรตามีเพื่อนที่ดีงามสี่สมชีวิตา นะชีวิตอย่างสม่ำเสมอฝรั่งเนี่ยเขาต้องเวลานะเป๊ะเป๊ะนะ เข้างานทำงานต้องเป๊ะออกทำงานต้องเป๊ะแต่คนไทยเป็นไง เข้าทำงานโอ้โหเฉยไปเฉยไปนั่นแหละ 8-9 โมงเข้าทำงานแต่เวลาออกเลยเป๊ะเลยนะนาทีเดียวก็ไม่ได้ต้องเป๊ะนะ นั่นมันจะเจริญได้ยังไงมันจะสู้ฝรั่งเขาได้ยังไงใช่ไหมเนี่ยนะ อ้าวถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ